ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะ
พี่น้องส่งงานตามปกติเนาะ ส่งคลิปส่งอะไรก็ว่าไปพี่น้องกลางคืนเรามีเวลาแล้วก็ส่งคลิปล่วงหน้าได้เนาะพี่น้อง
ค่าการมองเห็นนะคะเพื่อนๆ
ครั้งเป็นบางครั้งกับคุณบางอ่อนบางครั้งก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆเนาะก็ทักทายกันเด้อจะพี่น้องทักทายกันค่ะ ขอให้ปังๆ
นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆ การเชื่อมต่อช้า คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันค่ะมาได้เด้อพี่น้อง มีลมนิดๆเนาะ แดดแดดไม่ค่อยแดดเป็นครึ้ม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 ค่ะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะพี่น้อง ไม่มีน้องโคอ่ะไม่แน่ใจว่ายังไงเนาะ แต่ว่ามันมีช่องช่องเหรียญอยู่แต่น้องโคไม่มีเนาะไม่มีน้องโคเข้าค่ะอีกยาวเรา
ตังออนทุกๆคนนะคะเพื่อนๆเนาะ ส่งกำลังใจทุกคนค่ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้จ้า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะเพื่อนๆเนาะทักทายกันเข้ามาได้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนขอให้คลิปแตกล้านแตกแสนกันทุกคนนะคะมีอะไรอ้าวคุณสอน เพิ่งลงไลฟ์ใช่ไหม ตอนนี้ได้สิบเก้านาทียี่สิบนาทีแล้วเนาะอีกสิบนาทีค่ะพี่น้องสิบนาทีอ่ะพอดี ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะ
นะคะพี่น้องเนาะขอให้ปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าคุณ
ทีนี้ก็จะเตรียมงานไปด้วยนะ ตื่นเช้ามาก็ทำหลายๆอย่าง ทำได้สองวันนะ แต่คลิป stream ของเยนิดมันมันมันเหมือนไม่มีน้องโคอ่ะ คุณสอน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนขอให้คลิปแตกล้านแตกแสนกันทุกคนนะคะมีอะไรขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนขอให้คลิปแตกล้านแตกแสนกันทุกคนนะคะมีอะไร ทักทายได้นะคะ จ้าพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า
คือกลางคืนเราว่างเราก็ลงคลิปไว้ตั้งเวลาไว้เราจะลงลงช่วงบ่ายช่วงเช้าอะไรก็
คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกันค่ะพี่น้องเชื่อใจเชื่อใจ
เนาะ อ่าลงเป็นตั้งเวลาไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ เวลาเราเราทำงานเราจะได้อ่าค่ะคลิปแตกหลานแตกแสนกันทุกคนเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันยังเนาะจ้าทำงานอยู่ไหนเนาะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ
ทีนี้ก็จะไลฟ์ ค่ะเพื่อนๆเนาะ ตอนแรกนี่ก็ไม่รู้หรอกว่าทำงานไม่มีเวลา ไม่มีเวลาก็คือไม่ได้ลงอะไรประมาณนี้เพื่อนๆเขาก็บอกว่า
นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า เยนิดขออ่ะ
อย่านั่งไปนั่งเลยครับ ไปเนาะถ้าเรามีรูปมีอะไรแล้วก็ลงตั้งเวลาไว้นะคะเพื่อนๆนะนอกจากว่าเราจะไม่มีรูปเนาะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไม่มี
ดีค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุด ทักทายได้นะคะคอมเมนต์เข้ามานะช่วงเดียว แต่ช่วงเช้าก็ยังไม่แน่ใจว่ายังไงคุณสอนก็เลยต้องมาสักครึ่งชั่วโมงเนาะคิดถึงเพื่อนเนาะ จ้า ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ
ชั่วโมงนะเพื่อนๆเนาะก็ เวลาน้อยนะคะเพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ้าเพื่อนๆเนาะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าคุณ
ทักทายได้นะคะ คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันค่ะมาได้เด้อพี่น้อง ทักทายเป็นกำลังใจกันได้ค่ะ บอกนะก็ก็โอเคอยู่นะคะมี มีมีน้องโคเข้าทุกคลิปเลยค่ะนั่นแหละ ที่คุณอาทิตย์หนึ่งถ้าถ้าไม่ไม่อ่าถือถือว่าโอเคแล้วก็จะมาเฉพาะช่วงเย็น อ่าสองทุ่มเวลาเดียวเนาะคุณสอนเนาะ รอดูสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่าหรือว่าจังไดเนาะพี่น้องอ่าเปิดค่าการมองเห็นนะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่อ่ามา
เพื่อนทุกคนนะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆกันไป ไลฟ์เวลาครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะพี่น้อง ยืนยันตัวตนค่ะเพราะว่าให้คุณพี่มาร์คเขารับรู้ไว้ว่าเราทักทายได้นะคะ นะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็ทำงานไปก่อน เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณทุกคนนะ
ขอให้มีความสุขปังๆเด้อจ้าพี่น้องคลิปแตกล้านแตกแสนเด้อจ้าพี่น้องทักทายกันยามเช้าเด้อค่ะ มาเปิดค่าการมองเห็น
พักผ่อนกันนะเพื่อนๆเนาะ บางคนก็จะพักผ่อนกันเนาะส่วนอยู่นี้ก็ยังทำงานอยู่นะคะเพื่อนๆทักทายกันได้จ้า
ทักทายให้กำลังใจกันได้ค่ะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า มาเปิดค่าการมอง
วันนี้ งาน